ในวันที่เราพยายามอดทนต่อสู้กับปัญหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กลับมาเจอกับคลิปของคนทำไร่สไตล์เราเรียวกว่านี้ก็คือไม่มีแล้วล่ะค่ะ ทั้งภาคสด ถ่ายสด วันนี้ในไร่ของเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะคะ ต่อให้เราเนี่ยเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือการทำงานที่ล้มเหลว เราเองเราก็พยายามที่จะอดทนก้าวไปในทุกๆวันให้ได้ เพราะว่าก็คงจะไม่มีใครที่คอยยื่นมือมาช่วยเราได้ในทุกๆครั้ง นอกจากตัวของเราเองนี่แหละค่ะที่จะพยายามประคองและพยุงใจ พยุงร่างกาย พยุงครอบครัวของตัวเองไปให้ได้ไกลได้เท่าที่เราจะทำได้ ต่อให้เราเหนื่อย ต่อให้เราท้อ เราก็พยายามจับมือกันแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร เอาใหม่ เดี๋ยวเราก็ดีขึ้น เดี๋ยวเราก็พยายาม แล้วก็สู้กันใหม่ เพราะว่าอย่างที่บอกในทุกๆครั้งว่าการทำไร่ การทำเกษตร มันมีความเสี่ยง มันมีผลข้างเคียงทุกๆสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่พร้อมจริงๆ ขนาดว่าเราที่เราไม่ต้องเช่า เราเองเราก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอด แต่ถึงกระนั้นเราก็นี่แหละค่ะ รักในสิ่งที่เราเป็น รักในสิ่งที่เรามี และก็หวงแหนในสิ่งที่เราพยายามจะสร้างเป็นรากฐานเอาไว้ให้คนข้างหลัง เพราะว่าถ้าเราเหนื่อยวันนี้ วันข้างหน้าเราก็จะต้องเหนื่อยมากกว่าเดิม เราพยายามที่จะบอกว่าถึงมันจะไม่เหนื่อย อาจจะเหนื่อยน้อยลง แต่ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าคนเรามันก็ต้องเหนื่อยแตกต่างกันไป มันก็จะพยายามแล้วก็อดทนกันต่อไปค่ะ อย่างที่บอกว่าในไร่ของเราวันนี้ทำอะไรกัน หลายอย่างเลยค่ะ ที่บางช่วงบางตอนที่ไม่ได้อ่าอัดคลิปหรือถ่ายคลิปออกไป เราเองเราก็พยายามที่จะอัปโหลดให้มันได้อยู่ตลอดเวลา แต่นั่นแหละค่ะ ด้วยสภาพอะไรหลายๆอย่าง อย่างที่เคยเล่าไป บางทีอ่ากว่าจะได้ตัดคลิป กว่าจะได้ลงมือทำหมดวันพอดีค่ะ เราก็พยายามที่จะอัพให้มันได้เรื่อยๆ พยายามที่แบบเออมีวินัยในการทำ อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกัน พยายามมาก <laughs> ด้วยความที่ตื่นเช้ามาในงานจับอันนู้นชนอันนี้ ดูเหมือนจะไม่ยุ่ง แต่ก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลา อาจจะเหมือนแบบไม่ได้อาจเห็นลงคลิปนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วก็คือก็มีงานทำกันตลอดเวลานั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ ดูอะไรให้ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา พ่อบ้านเองก็เขาก็มีงานประจำทำ เขาก็ออกไปหาทำงานก่อนสักพักนึงแล้วเขาก็ต้องวิ่งวิ่งรถกลับมาเพื่อที่จะมาปลูกปาล์มเล็กๆน้อยๆของเรานี่แหละ ปาล์มน้อยๆในไร่ของเราลงหลุม โดยที่พ่อก็เองก็เป็นคนที่จะขุด ขุดนี่ ถ้าขุดจริงๆอ่ะ เอาจอบขุดอะไรเงี้ย มันก็คงจะแบบเหนื่อยน่าดูเลย เราก็เลยต้องใช้เครื่องมือทางการเกษตรของเรานี่แหละค่ะ ก็คือเครื่องเจาะหลุม เพื่อที่จะนำไปขุดหลุมตามแนวที่เราได้เอาวางไว้ พ่อเองก็เป็นคนที่ขุดหลุม เจาะหลุม ส่วนพ่อบ้านของเราก็เป็นผู้วางแนวแล้วก็ขุดหมายเอาไว้ว่าเออหลุมต่อไปเนี่ยต้องระยะห่างระหว่างต้นปาล์มของแต่ละต้นเนี่ยมันจะต้องห่างกันประมาณขนาดนี้นะ แล้วพ่อเองก็จะต้องขับรถ ขับตามไปเพื่อที่จะขุดหลุมเป็นแนวที่เราได้วางไว้นะคะ <laughs> คือพากไปเจ็บคอไปด้วยความที่ติดหวัดจากเด็กน้อยมาสัก สองสาม วันละ วันนี้ก็เสียงก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยที่จะรื่นหูอีกแล้วค่ะ เจอกันทีไรเสียงก็จะแหบพร่าแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติ ก็ทนฟังเสียงเราไปหน่อยเนาะ อย่าเพิ่งทิ้งกันเด้อ เราเองเราก็พยายามมากๆเลย พยายามที่แบบว่าเออกันเสียงเราออกมาให้ได้ ช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่าพ่อบ้านเองก็รับศึกหนัก เราเองก็พยายามที่จะ support ในทุกๆเรื่อง เราก็หวังว่าคลิปของเราอาจจะไม่ได้มีโทษอะไรกับใครมากนัก อาจจะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆ เราก็พยายามที่อัปโหลดให้มันได้ เราฝากคลิปของเราไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ